ผู้สาวอ้ายคือเป็นตาฮักแท้
บ่ต้องมาปากหวานเลย
เฮาฮักกันมาหลายปีแล้ว อ้ายอยากสร้างครอบครัวกับน้อง น้องสิว่าจั่งใด
อ้ายก็บอกแม่มาขอติล่ะ น้องพร้อมเสมอ
ผู้หญิงขี้ทุกข์ขี้ยาก บ่มีวันที่ข่อยสิเอามาเป็นลูกสะใภ้ดอก บักหล่าสิให้แม่เฮ็ดจั่งใด เงินเป็นกอบเป็นกำแม่ก็บ่มีดอก
ชมพู่บ่ได้ยากดอกแม่ แค่ไปเว้าให้ถูกต้องตามประเพณี
บ่ได้เด้ แต่งงานก็ต้องมีสินสอดเด้ มันสิผิดผี เอาจั่งซี้ แม่ว่าบักหล่านั่นไปหาทำงานที่กรุงเทพฯ ก่อน เก็บเงินได้แล้วค่อยมาขอชมพู่มันแต่งงาน
แต่ว่า
เชื่อแม่ ชมพู่มันก็เป็นผู้หญิง มันจั่งสิบ่ได้เป็นขี้ปากชาวบ้าน
อ้ายขอสาบานสิฮักน้องคนเดียวตลอดไป
น้องก็สิฮักอ้ายคนเดียวตลอดไป
สัญญากับอ้ายเด้อว่าน้องสิบ่มีไผ
จ้า น้องสัญญา
โอ้ มันพากันมาสาบานพุ้นบ่ สูอย่าหวังว่าสิได้แต่งงานกัน ลูกชายคนเดียวข่อยต้องได้เมียดีกว่านี้
เอ้า ผูกตรงนี้ ถึงตัวอ้ายสิอยู่กรุงเทพฯ แต่ใจอ้ายก็ยังอยู่กับน้องตลอดไป เล็บตัวนี้เป็นตัวแทนของอ้าย
จ้า
อ้ายก็มีคู่กัน เอาไว้เวลามึงเฮาคิดฮอดกันเนาะ อ้ายสิฟ้าวเก็บเงินล่ะ สิมาหาแต่งงานกับน้องเด้อ รอแหน่เด้อ อ้ายไปก่อนเด้อ
กินข้าวแล้วบ่เอื้อย
เอื้อยบ่ค่อยหิว
กินข้าวกินน้ำแหน่เอื้อย เดี๋ยวสิบ่สบาย ถ้าอ้ายฮู้เพิ่นสิเป็นห่วงเด้ เอ้า น้องเอาครีมมาให้ ไพรเมอร์มินเล่
ไพรเมอร์คืออีหยังน้อง
อันนี้ไพรเมอร์ผิวหน้า ซอยเบลอรูขุมขน คุมมัน แล้วก็เฮ็ดให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้น ส่วนอันนี้เป็นไพรเมอร์โต ทาแล้วผิวออร่าขึ้น ปรับผิวให้เนียนกระจ่างใส แถมบ่ติดเสื้อผ้านำเด้
ป๊าด ใช้ดีอีหลี ทาแล้วผิวเนียนใสขึ้นเลย
โอ้ ผิวออร่าขึ้นอีหลีเอื้อย อ้ายมิทีนไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ มีแต่ผู้สาวงามๆ เอื้อยต้องดูแลเจ้าของดีๆ ห้ามปล่อยตัวเจ้าของโทรมเด็ดขาด
ขอบใจเด้อมะเหมี่ยว
มะเหมี่ยว สิไปไสนั่น
สิเอาจดหมายไปให้เอื้อยชมพู่
จดหมายอีหยัง ฝากให้น้องชมพู่จากมิทีน บ่ต้องเอาไปให้มัน
แม่สิเอาไปไส
สิเอาไปถิ่ม ห้ามบอกให้มันฮู้ว่ามิทีนเขียนจดหมายมาหามัน
แม่คือเฮ็ดจั่งซี้
หุบปากให้เงียบ
2 ปีแล้ว อ้ายคือบ่เห็นติดต่อมาเลย ปู่พญานาค ถ้าลูกกับอ้ายมิทีนยังมีวาสนาต่อกัน ก็ขอให้เพิ่นฟ้าวกลับคืนมาบ้านเฮาเด้อ โห สงสัยคนรวยเพิ่นสิมาไหว้ปู่พญานาค อ้าย อ้ายกลับมาแล้ว อ้ายสบายดีบ่ คือบ่เห็นติดต่อน้องมาเลย น้องคิดฮอดอ้ายจนใจสิขาด อ้ายเก็บเงินได้แล้วแม่นบ่ อ้ายสิมาขอน้องแต่งงานแล้วแม่นบ่
เธอเป็นใคร เอามือออกไปจากแฟนฉันนะ
มากันแล้วบ่ลูก
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่
ป๊าด ผู้งามจูนพูนมีสง่าราศี ลูกชายแม่น่ะเลือกเมียได้ถูกใจแม่อีหลี
ทำไมที่นี่ร้อนจังเลยคะ แบบนี้ผิวไหม้กันพอดี มินเล่กันแดดพร้อมบำรุง
ผสมคอลลาเจนและวิตามินมี SPF 50 PA 3+ เป็นกันแดดเนื้อน้ำบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวทาแล้วไม่เหนียว
กันดงกันแดดอีหยังแม่ก็บ่เคยใส่ดอกลูกแม่ก็อยู่ไปตามประสาคนบ้านนอกนี่ล่ะ
มิน่าล่ะ หน้าคุณแม่ทั้งเหี่ยวทั้งดำไม่เคยบำรุงผิวเลยใช่ไหมคะ
เออ
มินเล่น้ำตบโบท็อก
เป็นน้ำตบที่ช่วยให้ผิว bright กระจ่างใส ใช้เป็นประจำผิวจะดูเต่งตึงกระชับและช่วยให้ฝ้าดูจางลงด้วย
อู้ยสำพ่อละเนาะเพิ่นใส่ได้ของดีๆก็ย้อนแม่นเพิ่นงามจูนพูนอยู่
บำรุงผิวกับกันแดดสำคัญมากๆ คุณแม่ต้องใช้ทุกวันนะคะ ถ้าถึงวันแต่งงานป๊าป๊ากับมาม้าหนูมาเห็นดองสภาพแบบเนี้ยคงรับไม่ได้แน่
แต่งงาน
จ้าคุณลูกสะใภ้ไฮโซของแม่ ไปไปไปลูกไปให้แม่พาไปไหว้พระนะจ๊ะ
อ้ายคงลืมน้องแล้วอีหลี
ไผกันเนี่ยที่ลืมอ้ายไปเฮ็ดงานบ่ฮอด2 เดือนเขียนจดหมายไปบอกว่ามีผู้บ่าวใหม่ใส่ว่าสิบ่ทีมกัน
ฮะอีหยังนะน้องบ่เคย
ต้องมาแก้ตัวบอกไปแล้วเบิดหัวใจของอ้ายมีแต่คุณนิวเขากำลังสิแต่งงานกันแล้ว
ก่อนที่อ้ายสิแต่งงานอ้ายอย่าลืมไปถอนคำสาบานเด้อ
ฮะคำสาบาน เจ้าปู่พญานาค ผมขอถอนคำสาบานที่บอกว่าสิฮักน้องชมพู่ตลอดไป
ลูกขอให้อ้ายมีทีน มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มีความสุขกับคู่ของที่เพิ่นเลือก
เป็นหยังคือบ่ถอนคำสาบาน
มันบ่จำเป็นดอก เพราะจังไดได้ใจน้องก็สิมีอ้ายผู้เดียวตลอดไป อ้าย เดี๋ยวก่อนอ้าย เอาสร้อยอ้ายคืนไป ขอให้อ้ายโชคดี กับคนใหม่ที่อ้ายฮักเด้อ
หายพล่า
น้ำพริก
วันนี้สงกรานต์วันแรก เราออกไปเล่นน้ำกันปะ น่าจะคึกคักน่าดูเลย
ฉันไม่ยอมให้ใครเห็นหน้าสดเด็ดขาด
แกจะอยู่บ้านรอลูกหลานมันรดน้ำดำหัวหรือไง
ฉันยังไม่แก่ขนาดนั้น แต่ถ้าออกไปโดนสาดน้ำเมคอัพก็หลุดกันพอดี
โอ้ยยายพร สมัยนี้เขามีเมคอัพกันน้ำกันแล้วอยาก นี่เมคอัพบาวอีดสูตรลับคิ้วตา shape เข้ารูป
อู้
Brow It by น้องฉัตรตัวแรกดินสอเขียนคิ้วที่มีใบมีดกันคิ้วมาให้ด้วย ดินสอเขียนคิ้วเป็นแบบหัวตัดเขียนง่ายให้ความเป็นธรรมชาติ ตัวนี้เป็นสี Truffle Brown ติดทนสุดๆ แถมยังกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย มาพร้อมแปรงขนนุ่มพิเศษ ต่อไปจะเป็นงานตา บอกเลยว่าตัวนี้จึ้งมาก เป็นอายแชโดว์แท่งจุ่มที่มีหัวฟองน้ำละมุน เม็ดสีชัดแถม shimmer ก็วิ้งจนตาฉ่ำ ตัวนี้สี Rose Champagne ใช้แล้วตาหวานฉ่ำวิ้งกันเลยทีเดียว ตัวสุดท้ายเป็นอายไลเนอร์เนื้อเจล เวลาเขียนเนื้อนุ่มลื่นไม่มีสะดุด มาพร้อมแปรงทรงตัดเฉียงที่ช่วย blend ให้ตาฟุ้งเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่งหน้าให้ฉ่ำกันน้ำกันเหงื่อต้องเมคอัพของ Brow It by น้องฉัตรเท่านั้นค่ะ
โหพล่าเธอสวยฉ่ำมาก
เธอแน่ใจเหรอว่าโดนน้ำแล้วมันจะไม่หลุดน่ะ
ไม่หลุดแน่นอนจ้ะ
หัวหน้าหัวหน้าเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่อแล้ว
เจอเหยื่อแล้ว
สาวๆจะไปไหนกันครับ
ว้ายอย่าสาดฉันฉันกลัว
ไม่เล่นเลยครับน้อง มันนี่สงกรานต์นะ
เออว้ายฉันไม่เล่นฉันไม่เล่นอย่านะว้าย
เออเอ
ไปหาแกล้งคนอีกดีกว่าหัวหน้า ไปไปเลย ไปไป จอดจอด หัวหน้าเจอแล้ว เจอแล้ว
คนสวยไม่ไปเล่นน้ำหรอคนสวย
คือแดดมันร้อนนะคะ ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่
มันร้อนหรือกลัวเครื่องสำอางหลุดกันเนี่ย นี่
หน้าฉัน หน้าฉัน
เฮ้ย ทำไมโดนน้ำยังสวยอยู่เลยล่ะ
ฮะ หน้าฉันยังเป๊ะ
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว ใช้เมคอัพบาวอิดยังไงก็รอด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ซื้ออยู่ไหนอ่ะ
ที่ร้านอนาช็อปไง มีสินค้าบาวอิดครบจบเรื่องคิ้วตา
ฉันพร้อมแล้ว ใครจะสาดก็สาดฉันมาได้เลยจุกกู วันนี้อากาศดีจังเลย
แม่ครับ
มิทีน ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ผมถูกไล่ออกจากงาน ผมไม่มีเงิน ผมไม่มีบ้านอยู่
นี่แหละเนาะชีวิตคนเรา
ผมขอมาอยู่ที่วัดนี้ได้ไหมครับ
อยู่ได้ เจ้าอาวาสท่านใจดี แต่ต้องช่วยงานที่วัดนะ
ครับ
มิทีน มิทีน เอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ให้หน่อย
ครับ ครับ
มิทีน มีกับข้าวเหลืออยู่โรงครัว หิวก็ไปเอามากินนะ
ครับ ครับ
แม่
เอ้า นิว ไปไหนมาลูก
แม่มั่นใจเหรอว่าจะไม่กลับไปอยู่กับนิวกับชมพู่
แม่อยู่นี่ก็มีความสุขดี แม่อยากปฏิบัติธรรม จิตใจจะได้สงบ
ถ้าแม่มีความสุขก็ตามใจแม่ละกัน แต่ถึงแม่จะอยู่วัดอะแม่ก็ต้องบำรุงหน้านะ อ่ะ นิวเอากันแดดกับเซรั่มของเคียโนตมาให้แม่จ้ะ
ขอบใจมากนะลูก
เนี่ย ผมรดน้ำต้นมะเขือเลยนะ
มิทีน
นิว นิวสบายดีไหม ลูกเป็นยังไงบ้าง
เรากับลูกสบายดี
อย่าบอกลูกนะว่าเราอยู่ที่นี่ เราขอโทษนะที่ทำไม่ดีกับเธอ
ไม่เป็นไร ยังไงตอนนี้เธอก็ได้รับกรรมของเธอแล้วแหละ
นิว เธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ย ให้โล่งใจหน่อย เราเป็นห่วงเธอมากเลย เรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะ รอบเนี้ยเป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าไม่มีงานส่งอ่ะ อาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ๊ย รู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะ เธอช่วยไปซื้อหงส์ไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิวหงไทยมาแล้ว ฉันเลือกเป็นหงไทยสูตร 2 มาให้ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้น ดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆ ได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เล่มนี้ก็ไม่ใช่ แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
อันนี้งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครูพร
เก่งมากจ้ะนิว เอ้า แล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพร หนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอด งั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหัก 50 คะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ ดมหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น
ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อแม่
มึงเป็นอีหยังคือเบิดอะไรแต่อยากแค่ทำตัวมันมีชีวิตชีวาเนี่ย
จะให้มีชีวิตสิว่าอีหยังแม่เงินตั้งเป็นแสนจะเอาใส่ไปใส่หนี้เขา
มึงสิไปคิดอีหยังให้มันปวดหัวเดี๋ยวนี้
จะคือเด็กจังไหนจะพาหลานจะไปร่อนขางทางตีก็เฮ็ดอีหยังจะก็คือบ่คืด
ชมพู่
หยุดเดี๋ยวนี้เอามือออกจากลูกกูเดี๋ยวนี้ออกไปคนรวยขี้ถี่อย่ามายุ่งกับลูกกู
ใจเย็นก่อนครับแม่
สิไม่ใจเย็นอีหยังคันว่ามีเงินบ่ต้องมาใจเย็นอยู่นี่ไปชมพู่เขาไปทำงานบ่ต้องมายุ่งกับมันเด้อรวยสไตล์เลยขี้ถี่เงินด้ามแสนนี่ก็บ่มีให้ อย่าให้เห็นมาวนเวียนกับลูกอีกเด้อรวยเลยจิกยังขี้ถี่อยู่เฮ้ย
ชมพู่
เธอมาทำไม
ไปกินข้าวเที่ยงกันปะ
ไม่เราเลิกกันเถอะ
ทำไมชมพู่
เราไม่เหมาะกับเธอเธอก็เห็นนี่ว่าแม่เราเป็นยังไง
เรารักกันจะไปสนใจคนอื่นทำไม
คนอื่นที่เธอพูดถึงนะมันเป็นแม่ของเราเราไม่อยากให้แม่เราไปสร้างปัญหาให้ครอบครัวเธอเราขอร้องล่ะต่อไปไม่ต้องมาหาเราอีกนะ
ชมพู่
สวัสดีค่ะคุณชมพู่
สวัสดีค่ะครบ3 วันแล้วเหรอคะ
ฉันเอาใบเสร็จมาให้ค่ะพร้อมสัญญาเงินกู้
ใครเป็นคนจ่ายคะ
ฉันไม่รู้จักชื่อค่ะเป็นผู้ชายหล่อๆสูงๆผิวเข้มๆ เป็นอิสระแล้วดีใจด้วยนะคะ อ๋อนี่ค่ะเงินทอน1 บาท
ฮัลโหลแม่เฮาบ่มีหนี้แล้วเด้อแม่
ฮัลโหลชมพู่มาซอยแม่แน่เร็วๆแม่ตึกตาไปเร็วมาประกันตัวแม่แน่เร็วๆ
แม่